เราจะสั่งกุ้งแบบแกะ แกะมาเลย
อ๋อ ตามด้วยกระเทียม
เทียมพริก ลูกค้าพริกนิดเดียวอันนี้ก็เผ็ดแล้วครับ
โอเค ตัวนี้เป็นผัดกะเพรากุ้งเนาะ
อ่ากะเพรากุ้งล้วนครับ
โอเค
กุ้งนี้เดี๋ยวมันละผัดไปน้ำมันจะออกมาเอง อันนี้ กุ้งสด แต่ฟิตนะครับ แกะเปลือกมาแล้ว ไฟเบาๆหน่อยครับนี้ นะครับคั่วให้กุ้งมันละลาย
โอเค
ไปก็จะปรุงครับ ซีอิ๊วดำครับ
ซีอิ๊วดำ
หน่อยหนึ่ง น้ำตาล
น้ำตาล
หน่อยหนึ่ง ผงชูรสครับ
ผงชูรส
แล้วมาเหมือนเดิมครับรสดีครับ
รสดี รสเสียต้อง
มา มาที่ เค เอส Service Garage ได้เลยครับ
โอเค
ครับ นี่ก็จะเป็นน้ำมันหอยหน่อยหนึ่งครับผม น้ำตาลนิดหนึ่ง แล้วก็จะเป็นนี่ครับใบกะเพราสดๆเด็ดเลยครับ
ใบกะเพรา
โอเคครับ เราจะไม่ค่อยใส่น้ำครับเพราะมันไม่เข้มข้น ก็เร่งไฟหน่อยกุ้งมันจะ ติดมาจะได้สุกทัน
โอ้ตอนนี้กลิ่นหอมมาก
นะครับ โอเคครับ ปิดแก๊สครับ
ปิดแก๊ส
ข้าวของเราเป็นข้าวหอมนะครับของเราใช้ข้าวหอมมะลินี่ครับ ของเราจะให้เน้นข้าวไปเลยเยอะ
โอ้นี่กล่องเบอร์อะไรครับเนี่ย เบอร์เบลอเลย
เบอร์ใหญ่สุดเลยพี่
ใหญ่สุดเลยนะ
เราจะให้อย่างนี้ไม่ได้เมคครับก็คืออย่างนี้ตลอด
อืม
คือมาตักฟรีได้เลยครับข้าวของร้านเราใส่กล่องครับกล่องไซส์ใหญ่
ทีห้าร้อยนะจ๊ะ
พอกุ้งก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเพิ่มไข่ก็บวกอีกห้าบาท
อืม ใช่ห้าบาท กุ้งก็ต้องมีสิบตัวครับต่ำๆ
โอเค ไหนถือนิ่งๆนะพ่อค้า
นี่ไม่ใส่ผักเลยเลย
เรียบร้อย ขอบคุณมากครับผม
นะครับผม ครับ ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็นรถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับอยู่โซนเอกชัยบางบอนครับวิ่งเข้ามาที่ ที เค เอส Service Garage ได้เลยครับ
มาดูกันครับผม